ฟานิดาข้าวหมกแพะและหน้าที่เมืองกระบี่เดี๋ยวเราไปลองกินกันดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะโอเคนี่ก็คือในตัวเมืองกระบี่เข้ามาปุ๊บวิ่งเส้นนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปกินโอเคนะครับ เราก็จะดูว่าอาหารที่กระบี่มันมีอะไรมั่งโอเคตอนนี้เราเข้ามาถึงที่ร้านแล้ว นะครับตอนนี้บังมาถึงเจ้าของร้านแล้วนะร้านนี้ร้านอะไรนะบังชื่ออะไร
ฟาริดาข้าวหมกแพะครับ
นี่ร้านนี้ขึ้นชื่อในกระบี่เลย
เปิดมาแล้ว20 ปีแล้วครับ
นี่
ใครกินข้าวหมกแพะที่นี่มีกินเรารับคืนเราไม่เก็บตังค์
เห็นไหม
การันตีตรงนี้เลยครับ ทีนี้ข้าวหมกแพะของเราเนื้อมันจะนุ่ม
นุ่มมากๆเลยเหมือนจะฉีกเหมือนกระดาษทิชชู่ได้เลยซึ่งมันสุดยอดนี่คือ signature บางอย่างให้ทุกคนที่แวะเวียนมาที่กระบี่ก็อย่าลืมอาหารอร่อยๆที่ร้านอะไรบ้างให้ก็ไอ้ที่
ฟาริดาข้าวหมกแพะ
ฟาริดา
ซอยกระบี่32
นี่คือเจ้าของเลยนะ
ครับ
โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับบังั
คร บขอบคุณครับ
นี่เรามาดู signature ทางร้านของบังครับนี่
ครับ
เมนูแรก
เมนูแรกคือข้าวหมกแพะครับ ข้าวหมกแพะเนี่ยเราแพะเราเลี้ยงเองที่นี่เป็นคือที่บ้านผมเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ครบวงจร แต่ทีนี้แพะเราที่เอามาทำอาหารเนี่ย อายุ10 เดือน มันจะสร้างแพะมันจะสร้างเนื้อแดงตอนอายุ10 เดือน
โอ้มีที่มาที่ไปมี story
มี story เรียบร้อยมีสายพันธุ์
ไม่มี story ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ธรรมดามันจะมีตอนแพะที่อายุ10 เดือนเนี่ยไขมันมันจะแทรกเนื้อแดงเห็นไหมเนี่ยตัวไขมัน ไขมันดีนะไม่ใช่
อ๋อเป็นไขมันดีด้วย
มันจะ เป็นไขมันดีคนกินแล้วเกิดประโยชน์สร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเพิ่มพลังงานด้วย แต่ทีนี้ข้าวเป็นข้าว ข้าวมะลิเป็นข้าวฉัดพรีเมียมที่เรามาหุง กระเทียมเจียวก็ อย่างดีทำอย่างนี้
ทุกอย่างเพื่อสุขภาพหมดเลย
ทุกอย่างเน้นคุณภาพ
โอเคเอา
สุขภาพเนี่ยเราผมการันตีไม่ได้แต่ทีนี้บางคน อาจจะ กินไม่เหมือนกันรับประทานไม่เหมือนกันแต่ถ้าคุณภาพ ผมการันตีได้เลยว่าคุณภาพแน่นอน
โอเคเราไปชิ้นที่น่ากินมากเห็นป่ะ
ซุปเป็นซี่โครงแพะ ซี่โครงแพะเรามียาจีน
ตุนยาจีนด้วย
ไม่ใช่ในซุปผมเป็นลูกผสม
อ๋อ
ระหว่างแซบกับซุปยาวา เป็น มี ใส่ตุ๋นยาจีน มีมะเขือเทศ พริก ของพวกนี้พอเรากินเข้าไปเนี่ยให้อุณหภูมิต่อร่างกายไปสูบฉีด แต่ทีนี้เหนือความตรงนี้มีคอลลาเจนของข้อขาของแพะ
มี story ทุกอย่างมี story ทุกอย่างคือโอ้สุดยอดมากนะกับข้าวแต่ละเมนูคือมี
ทุกอย่างมีหมด
story มีที่มาที่ไป
มีสตอ มันมีประโยชน์อ่ะ
มีกระบวนการคิดก่อนที่จะปรุงอ่ะ
น้อง ใช่มีตัวนี้มีประโยชน์มาก คุณจะได้กินขาแพะฟาริดาเนี่ยจะเหมือนกับเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกาย สุดยอดเลยครับ
โอเค
เห็นไหมครับเนื้อแพะที่นี่
Signature ของเราโอ้โหดูท่าทางนิ่มนะ
โอ้
คือไม่มีกลิ่นใช่ไหมบังที่เขาบอก
มันจะนุ่มอ่ะ
ใช่ใช่ดูก็รู้
ไม่มีกลิ่นสิ่งแรกที่ไม่มีกลิ่นก็คือปัจจัยในการ ขุนที่อาหารที่มีสุขภาพมีคุณภาพที่ให้แพะกินเนี่ย
อืม อืม
มีอาหารที่เป็นคุณภาพทีนี้พอแพะกินไปแล้วเนี่ยมันจะสร้างเนื้อแดงไม่ได้สร้างไขมันเลวอย่างนี้
อ๋อนี่คือบัง process ตั้งแต่เลี้ยงแพะเลยเหรอ
ใช่
โอ้สุดยอดมากนี่คือเอาตั้งแต่ process เลยนะคือขั้นตอนการเลี้ยงแพะเลยโอ้สุดยอดมากสุดยอดมากเออนี่พอเราเข้าลึกเราได้รู้แบบ
ครับ
มันมีอะไรที่แบบเป็นเรื่องราวเป็น story ตั้งแต่ process การเลี้ยงแพะก่อนจะมาเป็นแพะแล้วก่อนจะมาเป็นโหวัตถุดิบ
เมนูอ่ะก่อนจะมาเป็นเมนูเนี่ยมันเดินทางไกลมาก
โอ้ สุดยอดนี่ เออมันเดินทางกันเป็นเรื่องราวมาก
เหมือนกับเราไป เมืองจีนหน่อยไหม
เอออืม
ที่เราไปเที่ยวไปอะไรคือมันมีเรื่องราวที่จะ มาถึงจุดเนี้ยมันจะถึงครบวงจร
มันไม่ใช่มาแค่แกงแพะที่เราเห็นกันทั่วไปไม่ใช่เรามาเห็นซุปแพะกันทั่วไปแต่ว่าของเราคือมีเรื่องราวมี story มี process ในการสร้างในการทำโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
ครับไม่ได้เราจับแพะมาจากทุ่งนะแพะของเราเนี่ยเราถึงอายุเราจะขุน
อ่า
ก่อนตั้งท้องเนี่ยอาหารของแพะเนี่ยเราก็ต้องให้แม่เขาให้กินอาหารที่ดี
อืม
แล้วทีนี้มันจะออกลูกที่ดีและน้ำหนัก แรกเกิดเนี่ยมันจะได้น้ำหนักแรกเกิด ระดับเนี้ย ทีนี้มันจะโตตาม step ที่เราขุนให้ได้10 เดือน
อืม
แต่ทีนี้เวลาพอเราเอามาทำอาหารเห็นไหม น้องบังดูว่า ชิ้นเนื้อแต่ละชิ้นเนี่ย
มันจงเข้าไปแล้วคงจะอร่อยปากอะนะ
โอ้โห มันจะ
มุนละมุนละไมเลยใช่ไหมเออเว้ย
เนึบเลย เดี๋ยวผมอยากให้น้องชิมดูว่า
อืม
หลังจากที่น้องทานเมื่อกี้ไม่เจอผมแต่เดี๋ยวลองชิมดูว่า มันละมุนขนาดไหน
สุดยอดนี่คือ signature ของมันเลย
ครับ เนี่ย
โอเค
คู่เนี้ย ไม่แพงนะครับนี่
อะไรตรงนี้
อ่า
กับทุกคนว่าทำไมต้องมากินอาหารร้านบังเลยทำไมถึงต้องเป็นขึ้นชื่อของกระบี่และทำไมดังไปทั่วประเทศ
อืม ครับ
ดังไปถึงต่างประเทศเพราะอะไร
คุณมากระบี่ คุณจะได้ อะไรหลายอย่างแต่สิ่งแรกที่มาเจออาหาร แปลก ไม่เหมือนที่อื่นเพราะข้าวหมกของเรามีทุกวัน
อืม
ที่อื่นเขามีแต่ไม่มีทุกวัน
อืม
ทีนี้มีเรื่องราวที่จะ พัฒนาในเรื่องแพะ
คือ process ตั้งแต่การผลิตเนี่ยสุดยอดมาก
ใช่ตั้งแต่การผลิตจนถึงผู้บริโภคเลย
กว่ามาเป็นเมนูนะ
ใช่แล้ว
เราใส่ใจตั้งแต่เลี้ยงแพะเลยอ่ะ
ใช่
นี่ซึ่งมันหายากนะคนที่ใส่ใจขนาดนี้ผมเข้าใจไหมคือมันยากมาก
มันไม่มีอ่ะ
ใช่ไม่มีใครมาใส่ใจหรอกคือเลี้ยงแพะก็เลี้ยงไปงั้นแหละแต่นี่เราเลี้ยงเพื่อแพะมาทำเมนูให้พวกคุณกินกันแบบมีประโยชน์อ่ะสุดยอดสุดยอด
ใช่ ใช่ จากฟาร์มสู่โต๊ะอาหาร
ใช่จากความสุดโตหาเอาบังขอฝากหน่อยว่า
ครับ
มาที่ไหนได้ขอย้ำอีกทีมาที่ไหนติดต่อเบอร์โทรยังไงอ่ะ
ถ้ามากระบี่ มาที่ร้านพเดลาสาขาแรกอยู่ที่ศรีบารมีถนนกระบี่32
อืม
สาขา2อยู่ที่ปั๊มปตทเหนือคลอง
อืม
ครับถ้าสนใจติดต่อ
เบอร์โทรเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้
เบอร์โทร 0810916745 บางบัตรครับ
อ่า โอเคโอเคครับ แต่ละอย่างเลยนะแพะ นี่คือ signature ของทางร้านบังเลยคือ story เรื่องราวคือแกเข้าใจตั้งแต่เลี้ยงแพะ พอเลี้ยงแพะเสร็จร้านเราอาจจะเป็นร้านดูแบบบ้านๆแต่เป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากในจังหวัดกระบี่นะร้านเนี้ยดังไปทั่วประเทศเลยและต่างประเทศทุกคนต่างชาติบินมาก็ต้องมาร้านนี้ ถ้าคุณมากระบี่คุณไม่มาถึงร้านเนี้ยแสดงคุณยังมาไม่ถึงคุณยังไม่ได้เจอของอร่อย นี่คือ signature ของเราเราไม่ได้แบบเน้นโปรโมทนะแต่เราเน้นความจริงเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า ของบังบังเน้นของจริงนั่นแหละเพราะบังไม่ชอบสร้างภาพ เพราะว่าเราแบบเรียลลิตี้อยู่แล้วและอร่อยจริง ๆ ดู แล้วเขาใส่ใจตั้งแต่ process ในการสร้างก่อนจะเลี้ยงแพะแล้วมาขึ้นเมนูให้คุณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันใช้เวลามันใช้กรรมวิธีมากๆ แล้วดูโคตรน่ากินไหมโอเคนะ รู้เรื่องวัยรุ่นทุกระบบจบที่บัง โอเคครับ